สวัสดีค่ะ ผู้สมัครเข้าสอบคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคน โรงเรียน Loeipittayakom ได้กำหนดแนวปฏิบัติสำหรับนักเรียนผู้เข้าสอบทุกคนดังนี้ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน โรงเรียนจึงกำหนดกลุ่มผู้เข้าสอบเป็นสองกลุ่ม คือ กลุ่มที่หนึ่ง นักเรียนต้องมีใบรับรองผลการตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มที่สอง นักเรียนไม่ต้องมีใบรับรองผลการตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มที่หนึ่งคือ นักเรียนที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค และอยู่ในจังหวัดเลยน้อยกว่า สิบสี่ วัน นักเรียนต้องขอใบรับรองผลการตรวจภายในระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สาม วันก่อนเข้าห้องสอบ ดังนั้นนักเรียนชั้นม หนึ่ง จึงควรตรวจหาเชื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และนักเรียนชั้นม สี่ ควรตรวจหาเชื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนกลุ่มที่สอง คือ นักเรียนที่ไม่ได้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด นักเรียนไม่ต้องแสดงเอกสารการตรวจหาเชื้อไวรัสในวันเข้าสอบ นักเรียนต้องเตรียมความพร้อมในการเข้าห้องสอบดังนี้ หนึ่ง หน้ากากอนามัยสำหรับสวมเข้าห้องสอบ หากนักเรียนต้องการสวมเฟสชิลด์ทับหน้ากากอนามัยอีกหนึ่งชั้น เพื่อความมั่นใจก็สามารถทำได้ โรงเรียนไม่มีจุดจำหน่ายอาหารและน้ำดื่ม จึงขอให้นักเรียนรับประทานอาหารเช้า และดื่มน้ำให้เรียบร้อยก่อนเข้าห้องสอบ และให้เตรียมน้ำดื่มมาพร้อมเพื่อดื่มระหว่างวัน สาม บัตรประจำตัวสอบ และบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อแสดงต่อกรรมการคุมสอบ ก่อนได้รับอนุญาตให้เข้าห้องสอบ โดยนักเรียนสามารถใช้บัตรประจำตัวนักเรียน แทนบัตรประจำตัวประชาชนได้ สี่ ปากกา ดินสอ สอง บี และยางลบ สำหรับใช้ทำแบบทดสอบ นักเรียนสามารถตรวจสอบอาคารสอบและห้องสอบของตนเองได้ที่เว็บไซต์โรงเรียน Loeipittayakom ขอให้นักเรียนนัดหมายกับผู้ปกครองในการมาส่งและรับภายในบริเวณโรงเรียนดังนี้ ให้นักเรียนเข้าภายในบริเวณโรงเรียน ได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนที่ผู้ปกครองขับรถเข้ามาส่งภายในบริเวณโรงเรียนให้เข้าทางประตูหนึ่งและออกที่ประตูสองไม่อนุญาตให้จอดรถรอรับนักเรียนกลับภายในบริเวณโรงเรียน นักเรียนห้องสอบที่ หนึ่งถึงสิบสี่ ซึ่งสอบที่อาคารหนึ่ง ให้ใช้จุดรับส่งที่หนึ่ง บริเวณลานจอดรถหน้าเรือนพยาบาล นักเรียนห้องสอบที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ซึ่งสอบที่อาคารห้า ให้ใช้จุดรับส่งที่สอง บริเวณลานจอดรถหลังสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน นักเรียนห้องสอบที่ สามสิบถึงสี่สิบสอง ซึ่งสอบที่อาคารหก ให้ใช้จุดรับส่งที่สาม บริเวณหน้าโรงอาหาร หลังการสอบสิ้นสุดลง นักเรียนต้องเดินทางออกจากบริเวณโรงเรียนในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดยให้รถยนต์ของผู้ปกครองเข้าทางประตูหนึ่ง แล้วออกทางประตูสองหรือประตูสาม นักเรียนที่สอบห้องสอบที่ หนึ่งถึงสิบสี่ ให้ใช้จุดพักคอยรถผู้ปกครอง บริเวณลานหน้าห้องวิชาการ และให้รถยนต์ขับออกทางประตูสาม นักเรียนที่สอบห้องสอบที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ให้ใช้จุดพักคอยรถผู้ปกครอง บริเวณโดมสนามบาสเกตบอล และให้ผู้ปกครองขับรถออกทางประตูสอง นักเรียนที่สอบห้องสอบที่ สามสิบถึงสี่สิบสอง ให้ใช้จุดพักคอยรถผู้ปกครอง บริเวณหน้าโรงอาหาร และให้ผู้ปกครองขับรถออกทางประตูสอง ขอให้นักเรียนวางแผนการเดินทาง ให้มาถึงโรงเรียนก่อนเวลาทดสอบ และเผื่อเวลาสำหรับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย การตรวจสอบบัตรประจำตัวสอบ และบัตรประจำตัวประชาชน ก่อนได้รับอนุญาตเข้าห้องสอบ และในวันทดสอบหากนักเรียนมีข้อติดขัดใดๆ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ประสานงานรับนักเรียน และกองอำนวยการกลางการสอบ อาคาร ยี่สิบห้า ปี โรงเรียน Loeipittayakom